อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็สวัสดีนะครับนักเรียน นะครับสวัสดีนะครับ ทางหน้าจอเนาะ <laughs> ก็ สวัสดี นะครับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็ไม่ได้เจอหน้าหน้าตา นะครับไม่ได้เจอหน้ากัน นานพอสมควรนะครับเนื่องจากสถานการณ์ไม่อำนวยนะครับ ก็ นะครับยังไงก็ตามนะครับวันนี้เป็นคาบเราจะมาเรียนกันนะครับในคาบของ อัลฮะดีษนะครับฮะดีษนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่จะเกิดโควิดหรือจะเกิดอะไรก็แล้วแต่นะ วันนี้เรามาเรียนกันนะครับในมาดัสอัลฮะดีษ โอเคเนาะพร้อมหรือยัง น่าจะพร้อมแล้วเนาะ <laughs> น่าจะสบายดีกันทุกคนเนาะ อยู่บ้านนะครับก็พยายามดูแลตัวเองด้วยนะครับตอนนี้นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเรามาเรียน พร้อมๆกันนะครับวันนี้ก็จะไม่ได้เรียนอะไรมากนะครับจะไม่ จะจะเรียนเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับมารู้จักเกี่ยวกับฮะดีษว่าเป็นว่าว่าฮะดีษคืออะไรนะครับมาเรียนรู้ เอ่อเกี่ยวกับความหมายนะครับ พร้อมหรือยังนะพร้อมหรือยัง น่าจะพร้อมแล้วเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนกันครับ อ่ะโอเคเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็นะสิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอันเนี้ย อ่านออกไหม คำนี้อ่านว่ายังไงนะครับ อ่าลองอ่านดูลองอ่านลองอ่านอยู่บ้านก็ลองอ่านดูนะ อ่ะลองอ่านเร็วอ่ะหนึ่งสองสามอ่านยังไงครับ อ่ะดังๆหน่อยอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม <laughs> โอเคครับหลายคนก็น่าจะอ่านได้เนาะ นะเราจะคุ้นเคยกันดีนะครับปีที่แล้วก็เรียนปีก่อนหน้านู้นอ่ะแล้วก็อ่านคำนี้มา หลายครั้งแล้วนะก็จะเป็น ก็จะอ่านว่าอัลฮะดีษนะครับอัลฮะดีษอ่ะนี่เป็นคำอาหรับนะครับ ฮะดีษนะครับ นะครับซึ่งก็จะมีความหมายเดียวกันนะครับ กับคำนี้นะ อ่านะครับฮะดีษหรือว่าอัลฮะดีษในภาษาไทยเนาะ ใครรู้จักบ้างว่าใครจะบอกได้บ้างว่า คำนี้ คำฮะดีษในภาษาอาหรับและก็ในภาษาไทยเนี่ย มีความหมายว่าอะไร อ่ะเร็ว อ่ะเร็วเร็วเร็วอ่ามีใครรู้บ้างลองตอบมาเร็ว อ่าเดี๋ยวครูจะให้ ให้รางวัลยังไงดี <laughs> เรียน เรียนออนไลน์เราจะให้รางวัลยังไงดีอ่านะ ลองตอบกันมานะ เราจะเรียนออนไลน์เหมือนกับอยู่ที่บ้านนะเรียนในคลิป แต่ทำให้บรรยากาศมันอยู่เอ้เหมือนให้อยู่เหมือนกับว่าเรียน ที่โรงเรียนนะ อัลฮะดีษคืออะไร อ่ะลองคิดก่อนนะคิดก่อน หลายคนบางคนก็น่าจะรู้นะเราจะเราน่าจะเรียนกันมาแล้วบ้างเนาะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นคาบแรกเนาะเป็นคาบแรกของเรานะเราจะมาเรียนพื้นฐานมามาทบทวนความจำเขาเรียกว่าทบทวนความจำเนาะว่าคำเหล่านี้วิชาเหล่านี้ จะเรียนเกี่ยวกับอะไรมันเรียกว่ามันคืออะไร อ่ะฮะดีษโอเคนะ อ่ะถ้าใครมีกระดาษหรือว่ามีอะไรก็ฝึกฝึกเขียนเขียน ลงลงลงด้วยก็ได้เนาะเขียนเอากระดาษแล้วก็มาเขียน นะครับมาเขียนตามครูก็ได้เนาะอ่าวันนี้นะเราจะมาเรียนแค่นี้นะครับ เกี่ยวกับคำว่าหะดีษ นะครับสั้นๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาเรามาดูความหมายกันนะครับโอเคนะ อ่ะมาแล้ว อ่า มาแล้ว โอเคลองดูก่อนแล้วก็ตอบในใจก่อนนะครับว่า มันคืออะไรมันคือยังไง โอเคนะหะดีษหรือว่าคำอาหรับอีกคำหนึ่งที่เราอ่านแล้วเมื่อกี้ก็คือ หะดีษ นะ คืออะไร เนาะ จากที่เราดู นะครับที่ครูทำมานะครับนักเรียนอาจจะทำสวยกว่าครูนะ อ่ะหะดีษก็คือคร่าวๆก็คือ จากที่เราดูในนี้ อ่ะลองตอบดูว่ามีอะไรบ้างอ่ะนี่คืออะไรครับ อ่าหะดีษคือการ อะไรนะ การ อ่าการพูดถูกต้องครับการพูด อ่าการพูดการพูดคืออะไร การพูดมีเสียงไหมเวลาเราพูด อ่าแน่นอนว่าจะมีเสียงนะเสียงนะ อ่า kecek kecek bahasa Melayu kata kecek hadis ke apa hadis ah ataupun perkataan ah การพูดหรือว่า perkataan bahasa Melayu kita dengan ngaji Melayu tu lah perkataan. Ah supaya kalau การพูดsupaya mi kita kan mek kita kan ayah kita kata ah dek gi beli uh, gi beli beras kat mi star. Ah misalnya misalnya dek gi beli beras kat mi star. Ha tu คือการพูดหอมีฮะการพูดอะไรคำการพูดคือได้ได้ยินเสียงก็คือการพูดโอเคเนาะ สั้นๆเนาะการพูดทุกคนน่าจะรู้ดีเนาะการพูดคืออะไรโอเคผ่านการพูด ต่อไปความหมายต่อไปอันนี้หนึ่งโอเคเราเขียนหนึ่งเนาะ ต่อไปหะดีษคือการการอะไรครับการกระ การอะไรการกระทำ อ่าการกระทำ อะไรคือการกระทำ การกระทำ atau bahasa Melayu ya kata-kata apa? การกระทำ perbuat. Ha, perbuat perbuatan. Ha, perbuatan การกระทำ perbuatan. Ha, perbuatan noh. Perbuatan iaitu seperti apa? Perbuatan seperti mi kita dah. Ha, pakai mi sikit ni yuk tu ayam mi banyak sikit sebab kita duduk rumah dengan mi banyak boleh boleh jadi lah. Ha, boleh mi kat ayah lah. Ha, mari nak yuk tu ayam mi kita. การกระทำ supaya mi kita. Ha, ni mi kita. Kita duduk dapur masuk tengok mi kita buat nasi dapur. Buat mana? Duduk balik telur, ha, ribah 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 ambil koli, goreng goreng goreng. Ha, tu ke, ke การกระทำ hok mi kita. Ha, นั่นคือการกระทำ Lalu tu bek luar rumah tengok ayah kita. Ayah kita buat apa? Duduk menerah. Nyaku tanah. Ha, hok tu panggil การกระทำของพ่อเรา Ha, สิ่งเหล่านั้นคือการกระทำ Ha, การกระทำ perbuat perbuatan เนาะ Ha, perbuatan. โอเคเนาะน่าจะเข้าใจเนาะการกระทำคืออะไรการพูดคืออะไรไม่ยากเนาะเข้าใจไหมถ้าเข้าใจกดหนึ่ง เข้าใจแล้วกดหนึ่งนะสองอย่างนี้ถ้าใครเข้าใจแล้วอ่ะตอบดังๆว่าเข้าใจอ่ะหนึ่งสองสาม โอเคเข้าใจทุกคนเนาะคิดว่าอย่างนั้นนะน่าจะไม่ยากเป็นความรู้เบื้องต้นโอเคหนึ่งสองต่อไปสามสีม่วงนี้อ่านว่ายังไงครับลองอ่านดูยอมรับหรือว่าการยอมรับอ่าการยอมรับแปลว่าการยอมรับแบบเนาะยอมรับคืออะไรอันนี้เราจะไม่ยังไม่เจาะลึกมากนะครับเราจะมาดูเบื้องต้นเฉยๆว่าฮะดีษคือความหมายอะไรเราจะไม่เจาะลึกว่าเป็นยังไงในความเป็นยังไงมากนักอาหารเดี๋ยวจะมารู้แค่ความหมายคร่าวๆเบื้องต้นนะครับวันนี้อ่ะมาข้อสามยอมรับคืออะไรการยอมรับคืออะไรการยอมรับ ataupun pengakuan. Ha, ngaku ngaku ยอมรับ ataupun ngaku. Ha, ngaku. Ah, seperti apa ngaku? ยอมรับยอมรับ Seperti ha, misalnya ni. Misalnya การยอมรับของมีต่อก็ฮะมีก็ดอ Seperti การยอมรับของแม่เราของแม่เราพอkita tubik main bola, kita tubik main bola. Nampak tak tu? Main bola. Ha, tubik luar main bola. Tubik main bola dengan saing-saing. Pah, bawa kita tubik tu, bawa apa petai kone tak kelik rumah.
Klik rumah. Ah, klik apa rumah? Pas klik rumah ada mi tau. Ah, pak orang lah tengok. <laughs> Mi tau. Pas mi tu tengok kita klik tu. Pas dia tanya mari mana? Ah, มาจากไหนแม่ถามว่ามาจากไหน เราก็บอกไปว่าอ๋อไปเล่นบอลมาครับไปเล่นบอลอยู่แม่บอลลาป่ะอ๋อมีป่ะอ๋อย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 หลับบออ่ามีแต่ada murih แม่เราไม่ได้โกรธเราที่เราไปเล่นฟุตบอลแสดงว่าแม่เรายอมรับไหมในจุดจุดนี้อ่ะแสดงว่าแม่เรายอมรับอ่ะไปแห่ถ้าก็นี่แพ้อ่ะไปแห่นะโอเคแสดงว่าฮะดีษคืออะไรบ้างนะครับสามอย่างเมื่อกี้หนึ่งคือการพูดอ่าโอเคการพูดสองการกระทำโอเคการกระทำสามคืออะไรสามคือการยอมรับจำให้ดีสามอย่างนี้จะเป็นฮะดีษได้แต่ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็เป็นฮะดีษได้มีสามอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเป็นฮะดีษได้สามอย่างนี้จะต้องเป็นการพูดการกระทำและก็การยอมรับทั้งหมดนี้เป็นการพูดการกระทำการยอมรับของใครของเห็นไหมของนบีการยอมรับของแม่เราเป็นหะดีษไหมการกระทำการยอมรับของแม่เราเป็นหะดีษไหมของแม่ของแม่ไม่ใช่หะดีษการยอมรับของพ่อเราเป็นหะดีษไหมโอ้ยเห็นไหมตรงนี้เป็นหะดีษไหมการยอมรับของพ่อการพูดของพ่อการกระทำของพ่อเป็นหะดีษไหมไม่ใช่จะเป็นหะดีษได้จะต้องเป็นคำพูดของนบีการกระทำของนบีการยอมรับของนบีอ่าสิ่งเหล่านี้ถึงจะเรียกว่าหะดีษอ่าน่าจะเข้าใจเนาะเข้าใจไหมครับอ่าน่าจะเข้าใจนะการหะดีษคือการพูดการกระทำการยอมรับของใครของนบีนบีนบีเราชื่ออะไรนะชื่อมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกคนน่าจะรู้นะครับอ่านี่ครับบทเรียนในคาบแรกของเรานะครับก่อนที่เราจะเรียนเรื่องอื่นๆเราจะมารู้จักเกี่ยวกับคำว่าหะดีษคืออะไรก่อนอ่ะอยากให้เราเข้าใจตรงนี้ก่อน โอเคนะน่าจะเข้าใจเนาะ ไปแห่หรอไปแห่ไปแห่นะ โอเคนะไปแห่ไปแห่ ก็ วันนี้โอ้ ก็บทเรียนเรานะครับวันนี้ก็จะเรียนแค่นี้อ่ะไม่เยอะนะครับคาบของครูก็ประมาณนี้เนาะ อยากให้เราจำแล้วก็เข้าใจนะครับใครที่ คิดว่าน่าจะลืมหรือว่าอะไรก็สามารถจดสิ่งเหล่านี้ได้อ่ะสต็อปก่อนแล้วก็จดไว้โอเคเนาะ เก็บไว้ในสมุดอ่าเดี๋ยวถ้าเปิดเทอมอะไรก็มาส่งที่ครูได้เนาะแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเปิดเทอมอีก โอเคเนาะ สำหรับ งานนะครับงานคาบนี้ก็น่าจะยังไม่มีเนาะยังไม่มีงานนะคาบนี้ครูยังจะยังไม่ให้งานเนาะอ่ะก็ สำหรับท้ายคาบนะครับท้ายคาบในวันนี้นะก็ครูก็ อยากจะฝากนะครับฝากนักเรียนทุกคนนะครับซึ่งช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะว่าสิ่งที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นอะไรนะโค โควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ตอนนี้ในสถานการณ์ตอนนี้นะ ครูก็เป็นห่วงนะครับรู้สึกเป็นห่วงและก็ กังวลนะครับ นะครับ เป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ฝากนะครับฝากนักเรียนทุกคนนะครับดูแลตัวเองเนาะดูแลตัวเองด้วยนะดูแลตัวเองให้มากๆพยายามป้องกันตัวเองเนาะป้องกันตัวเอง ป้องกันใส่แมสอะไรนะใส่แมสล้างมืออะไรก็แล้วแต่นะ ป้องกันตัวเองให้มากๆเนื่องจากว่าที่เรารู้ๆกันอยู่นะก็ แถวบ้านเราสามจังหวัดก็ ระบาดกันเยอะ นะครับได้ยินข่าวว่าแถวแถวบาราฮอเองก็นะครับระบาดกันเยอะอยู่พยายามอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านให้มากนะครับอยู่บ้าน อยู่บ้านนะครับไม่เป็นไม่ต้อง ออกไปไหนนะครับถ้าไม่จำเป็นอ๋ออยู่บ้านไม่เห็น นะครับอยู่บ้านนะครับพยายามไม่ต้องไปไหนนะอยู่บ้านช่วย ช่วยอะไรช่วยพ่อแม่ฮะช่วยพ่อแม่ดีที่สุดนะช่วยพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานอะไรก็แล้วแต่เนาะ ไม่ต้องสร้างภาระให้ที่บ้านนะพยายามช่วยพ่อแม่นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ สถานการณ์ข้างนอกเลวร้ายมากนะครับก็อยู่บ้านพยายามอยู่บ้านเล่นเล่นแถวๆบ้านนะครับแถวๆบ้านเล่นกับน้องกับพี่ช่วยพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งที่จะฝากอยู่บ้านนะครับนอกจากอยู่บ้านก็ ละหมาดอะไรละหมาดสิ่งเหล่านี้นะครับพยายามรักษานะครับอย่าทิ้งนะครับก็สำหรับวันนี้ ครูก็ ถือว่าเป็นการเจอครั้งแรกของเรานะครับในคาบเรียนวิชาอัลฮะดีษก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือและก็มาเรียนด้วยกันนะครับก็ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์